สวัสดีครับ คุณอยู่กับปิงและนี่คือ consult เรื่องเกษียณนะครับสำหรับ consult เรื่องเกษียณในวันนี้เนาะปิงอยากจะชวนทุกท่านเนี่ยไป checklist กันสักหน่อยไหมสำหรับการเตรียมเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะของการเตรียมเกษียณผมคิดว่าในบรรยากาศของโค้งสุดท้ายเตรียมเกษียณเนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศอะไรที่ หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะกลับมาเริ่มทบทวนแผนของเราแล้วว่าไอ้แผนของเราเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้ไหมมันพร้อมแล้วหรือยังนะแล้วก็เกษียณที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยมันพอไหมมันหมดเมื่อไหร่นะก็สิบ checklist นี้จะเป็นสิบ checklist ที่ทรงพลังเนาะแล้วก็เป็นสิบ checklist ที่เน้นเฉพาะจุดสำคัญนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ฟังคลิปนี้จบแล้วเนี่ยวิดีโอตัวนี้จบแล้วเนี่ยเอากลับไปปฏิบัติได้จริงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปดูเนาะ อ่ะสำหรับข้อที่หนึ่งก็คือว่า checklist อันที่หนึ่งคือก็คือการกลับไป recap เป้าหมายของเรานะว่า เป้าหมายเงินเกษียณเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่ นะครับวันนี้เราเตรียมมาแล้วเท่าไหร่นะเงินอยู่ที่ไหนบ้างนะได้ดูบ้างไหมนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยยังขาดอยู่เท่าไหร่ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายเงินตรงนั้นนะซึ่งมันก็จะเป็นการคุยแบบเร็วๆก็คือว่าถ้าคุณต้องการสามสิบล้านวันนี้เตรียมมาแล้วยี่สิบล้านยังขาดอีกสิบล้านเหลือเวลาอีกแปดปีเออแล้วไอ้สิบล้านตรงนั้นอีกแปดปีเนี่ยมันจะทำอย่างไรได้บ้างนะปิงก็ให้หลักการคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันก็คือว่าเออวิธีการคิดเนี่ยไอ้สิบล้านตรงนั้นที่มันขาดไปอีกแปดปีเนี่ย เราอาจจะ recap ในลักษณะที่เป็นรายได้ต่อปีของเราไหมนะครับว่าเอ้ยรายได้ต่อปีของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะเหลืออีกแปดปีเอาแปดคูณนะอ่ะเราจะได้เห็นหน้าตาภาพรวมคร่าวๆว่า รายได้ ในอนาคตเนี่ยคาดการณ์ประมาณการคร่าวๆก่อนว่าเราน่าจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ หักรายจ่ายหรือเงินออมเงินลงทุนไปใส่ไว้ที่ไหน แล้วก็พอร์ตการลงทุนของเราน่าจะโตไปตรงไปไปขนาดไหนถึงจะพาเราไปถึงเป้าหมายการลงทุนตรงนั้นซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยคิดใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดโดยที่เราไม่ bias หรือว่าไม่ไม่ไม่คิด over จนเกินไปแต่ based on ความจริงให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะอาจจะไม่ได้ไปเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับนี่ก็เป็น checklist ข้อที่หนึ่งคือการกลับไป recap เนาะเป้าหมายเงินเกษียณของเรานะครับอันที่สองก็คือว่าไปดูกันหน่อยไหมเนาะเกษียณเนี่ยมันคือการเตรียมรายจ่ายล่วงหน้าเนาะสิบยี่สิบปีนะครับก็เราไปดูกันนะครับว่าเออเราได้เคยคาดการณ์ไหมว่ารายจ่ายสำหรับเกษียณเนี่ยนะครับในช่วงของ เอ่อปีแรกเป็นยังไงบ้างนะผมคิดว่าจากสถิตินะที่ดูมาก็คือว่ารายจ่ายสำหรับเกษียณเนี่ยในช่วงของปีแรกของการเกษียณเนี่ยอยู่ที่หกสิบ หกสิบเอ็ดบางคนเกษียณตอนห้าห้านะครับห้าห้าห้าหก ผมคิดว่ารายจ่ายช่วงนี้เนี่ยจากสถิติเนาะก็คือเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่เยอะมีมีมี spending อะสูงก็คือว่าบางคน renovate บ้านบางคนซื้อรถคันใหม่บางคนท่องเที่ยวครั้งใหญ่หลังจาก เอ่อฉลองอะฉลองเกษียณอะหรือบางคนก็ เอ่อปิดหนี้บ้านอ่ะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ารายจ่ายสำหรับช่วงของปีแรกของการเกษียณเนี่ยมันเยอะอ่ะเราลองไปดูว่ามันมีรายจ่ายก้อนอะไรบ้างนะที่มันเป็นสำหรับเรานะครับแล้วก็ลองดูกันไหมว่าคาดการณ์ไปสั้นๆนะ สิบปีแรกของการเกษียณอ่ะสิบปีแรกของการเกษียณหน้าตารายจ่ายเราน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วสิบปีหลังจากนี้หน้าตารายจ่ายของเราน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ซึ่ง เอ่อขณะเนี้ยคนฟังเนี่ยน่าจะอยู่ stage ก่อนเกษียณเนาะก็คือว่าโอเคง่ายๆแหละก่อนเกษียณกับหลังเกษียณเนี่ยมันควรจะใกล้ๆกันแหละมันควรจะไม่ห่างกันเยอะขนาดนั้นสิ่งที่หลายหลายคนมักจะสอบถามแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับผมอยู่เป็นประจำนะว่าเฮ้ยคุณปิงบางทีคาดการณ์ยากอะมันเหมือนเป็นการกะประมาณการคร่าวๆแบบ ไม่รู้ยังไงอ่ะมันบอกไม่ถูกใช่มันก็อาการประมาณนี้แหละเพราะมันยังไม่เกษียณจริงถูกไหมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ากว่าคุณจะไปรู้จริงๆว่าคุณเนี่ยใช้เงินขนาดไหนเนี่ยบางคนบอกว่าเตรียมไว้ หลังเกษียณเนี่ยเดือนละห้าหมื่นบาทปรากฏใช้จริงเกินห้าหมื่นหรือบางคนเนี่ยกะเกณฑ์ไว้เดือนละห้าหมื่นแต่จริงๆใช้ไม่ถึงห้าหมื่นเนี่ยมันมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะคะเพราะว่ามันยังไม่ถึงจริงๆแต่มันเป็นการคาดการณ์เฉยๆซึ่งคุณจะได้ไปรู้จริงๆเนี่ยเมื่อเมื่อคุณเกษียณไปช่วงสักประมาณ สองสาม ปีแรกเกษียณน่ะคุณจะเริ่มสังเกตพฤติกรรมการใช้จ่ายของตัวเองได้แล้วแล้วก็รู้ว่าเราน่าจะใช้จ่ายอะไรเป็นพิเศษซึ่งผมคิดว่าให้เลยประมาณ สามถึงสี่ ปีแรกของการเกษียณนะครับเราก็เริ่มจะน่าจะเริ่มรู้แพทเทิร์นของรายจ่ายของเราแล้วว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะตรงนี้มันก็จะทำให้เราวางแผนได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอย่างที่ปิงพูดไปในทุกๆครั้งเนาะว่ารายจ่ายตรงนี้เนี่ยนอกจากเตรียมในเรื่องของเงินจำนวนเงินแล้วเนี่ยต้องเตรียมในเรื่องของรูปแบบรายจ่าย รองรับรูปแบบรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าด้วยก็คืออาจจะต้องมีชั้งที่เป็นก้อนแล้วก็มีกระแสเงินสดด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะอันที่สามเนาะก็เป็นประเด็นที่หลายๆคนมักจะชอบเข้ามาพูดคุยกับผมก็คือว่าเฮ้ยคุณปิงไอ้เงินเกษียณเนี่ยที่เราเตรียมมาแล้วเนี่ยมันจะพอไหมมันจะหมดเมื่อไหร่อ่ะวิธีการประเมินนะครับว่าไม่ให้เราแพนิคหรือตื่นตระหนกจนเกินไปเวลาเข้าสู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปดูในเรื่องของอัตราการถอนเพราะว่าอย่างที่ปิงบอกไปเนาะหัวใจสำคัญเนี่ยระหว่างก่อนเกษียณกับหลังเกษียณมันจะต่างกันจุดหนึ่งก็คือหลังเกษียณเนี่ยเราจะใช้เราจะมีความจำเป็นเนาะที่จะต้องถอนเงินเนี่ยจากสินทรัพย์การลงทุนเอาออกมาใช้เป็นระยะระยะนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราถอนผิดช่วงก็เสี่ยงต่อให้หมดเนาะนี่ก็คือในเรื่องของลำดับผลตอบแทนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราไปโฟกัสเรื่องอัตราการถอนถ้าเกิดว่าเราถอนเนี่ย ขณะเนี้ยเราเตรียมเงินเท่านี้เราถอนเท่านี้เนี่ยเราไปดูซิว่าเราไหวไหมอ่ะถ้าเกิดว่าเราคำนวณมาแล้วเนี่ยเราเอารายจ่ายเนาะหารจำนวนเงินที่มันอยู่ในพอร์ตการลงทุนก็คือเป้าหมายเงินเกษียณของเรานี่แหละนะครับ แล้วมันไปตกอยู่ที่กล่องไหนนะอ่ะถ้าน้อยกว่า สามจุดห้า เนี่ยเรียกว่า ชิวๆนะมันสบายๆอยู่ในกลางๆก็อาจจะต้อง monitor tracking กันเล็กน้อยนะแต่ว่าก็ยังอยู่ในเอ่อ Feel ที่รู้สึก สบายๆอยู่เนาะแต่คนนี้ชิลเลย อันนี้ก็ ลดลงมาหน่อยแต่ว่าก็ติดตามมอนิเตอร์ดีๆ ก็ผ่านไปได้ แล้วก็ถ้ามากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ย เออก็อาจจะ เริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วนะครับ อาจจะต้อง ดูว่าณวันนี้ก่อนเกษียณที่เราเหลือเวลาอยู่ตรงเนี้ยเราน่าจะเตรียมไหวไหม ถ้าเตรียมไม่ไหวเนี่ยเราอาจจะต้องหาก๊อกสำรองเป็นก๊อกที่สองด้วยคือรายได้ที่จะผูกเอ่อรายได้จากการทำงานที่จะผูกพันไปจนถึงหลังเกษียณว่าเออแล้วหลังเกษียณเนี่ยมันมี job อะไรบ้างนะเพิ่มเติมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็อันที่สี่ พอเราดูมาแล้วมีเรารู้แล้วว่าเราคาดการณ์เป้าหมายเท่าไหร่ เราดูแล้วรายจ่ายเท่าไหร่ เราประเมินแล้วว่าเกษียณของเราเนี่ยมันจะ พอไหมนะแล้วหลังเกษียณหน้าตามันน่าจะเป็นยังไงเนี่ยอ่ะพอเราประเมินตรงนี้เสร็จเนี่ยกลับไปที่ปัจจุบันนะอ่ะแล้ววันนี้เราจะต้องปรับสัดส่วนหน้าตาพอร์ตการลงทุนหน่อยไหมก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเออเคยยกตัวอย่างไปแล้วเนาะคือสำหรับคนที่เกษียณ ไปแล้วเนี่ยสิบปีย้อนหลัง scenario เนี่ยสิบปีตลาดเนี่ยเราจะพบเร็วว่าตลาดเนี่ยมันมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าเราไปเกษียณเนี่ยในช่วงของโควิด สิบเก้า พอดี หรือว่าไปเกษียณตอนช่วงของเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยเงินเกษียณของเราก็อาจจะหล่นหายไปได้ตอนที่ณวันเกษียณ ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องถอนเงินเนี่ยออกมาใช้ในช่วงวันที่ตลาดมัน bear market เนี่ย ลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยนะครับเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราก็อาจจะใช้เงินเนี่ยเกษียณของเราได้น้อยลง ดังนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมาปรับสมดุลพอร์ตกัน ก็คือการปรับสัดส่วนพอร์ตการลงทุนนี่แหละ ถ้ามันอยู่ในเอ่อ เอ่อตราสารทุนเยอะหรือ equity เยอะเนี่ยเราก็ปรับมาอยู่ในบอนด์มากขึ้นไหมตราสารหนี้มากยิ่งขึ้นไหมอ่ะจริงๆเนี่ยหัวข้อตรงนี้นะข้อที่สี่เนี่ยหลายคนอาจจะฟังตรงนี้แล้วไม่ค่อย get แต่ถ้าผมพูดตรงนี้ get เลยก็คือ provident fund นะบางคนเนี่ยไปดู provident fund อีกทีนึงเนี่ยเราอาจจะพบว่าเฮ้ยเรา ไปอยู่ในหุ้นไทยเยอะมากเลยนะก็ตรงนี้ต้องกลับไปเช็คดูดีๆ โดยเฉพาะสัดส่วนพอร์ตการลงทุนการลงทุนใน provident fund นะครับโอเค ต่อไปก็รวบรวม wealth ของตัวเองอ่ะลองดูซิมันก็สัมพันธ์กับข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งเราต้องการเรารู้แล้วว่าเรามีเท่าไหร่เราเตรียมเราเท่าไหร่ แต่เงินของเรามันไปอยู่ที่ไหนบ้าง เราจะได้ tracking แล้วก็ติดตามได้ถูกเนาะเพื่อที่จะได้ดูพอร์ตของเราด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง มันล้อไปกับกลยุทธ์ที่เราวางเอาไว้ไหมนะ วางบนสินทรัพย์การเงินการลงทุนประเภทใดเนาะมันยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่หรือเปล่า บน context ที่มันเปลี่ยนไป บางครั้งเนี่ยเราลงทุนใน วันก่อนเนี่ยเราว่าดีแต่ context เปลี่ยนไปเนี่ย การลงทุนหรือ return performance มันก็อาจจะไม่ได้เท่าเดิม เพราะว่า context หรือว่าบริบทของโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็ลองไปดูตรงนี้ดีๆนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะ เราเดินทางมาครึ่งทางแล้วสำหรับ สิบ checklist นะครับอ่ะปรับพอร์ตการลงทุนนะ ปิงก็ให้แนวทาง ถ้าบางคนเนี่ยเหลือ ห้า ปีเกษียณอ่ะอาจจะเตรียม transition ไหมนะเตรียม transition จากก่อนเกษียณไปหลังเกษียณนะครับ ถ้าเหลือเวลาอีก สิบ ปีเกษียณอ่ะมันยังมีเวลานะเราอาจจะมาปรับแก้พอร์ตการลงทุนกันหน่อยไหมฟื้นฟูพอร์ตพอร์ตอะไรที่เคยขาดทุนไป อย่าทิ้งนะ อย่าทิ้งกลับมาไปฟื้นฟูพอร์ตแล้วก็กลับมาให้มีกำไรนะครับ แล้วก็ปั้นพอร์ตไปจนถึงเป้าหมาย แล้วถ้า คนมาฟังตรงนี้เนี่ยเหลือเวลาเกษียณมากกว่า อีกสิบปีขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คุณมาฟังตรงนี้ก่อนก็คือว่าคุณจะได้มีโอกาสกลับไปทบทวนนะการลงทุนของคุณพร้อมไปถึงทบทวนแผนเกษียณของคุณ อย่างที่ผมเคยพูดไปก็คือว่าเกษียณกับการลงทุนมันแยกออกจากกันไม่ขาดนะดังนั้นเนี่ยจะได้กลับไปทบทวนกลยุทธ์แล้วก็การวางแผนดีๆนะครับเงินก้อนใหญ่ขึ้นเนี่ยบางทีก็ต้อง ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้เราอาจจะหนุ่มสาวเนาะเรา ดี ซี เอ เน้นอะไรที่มันเสี่ยงมากๆ เพื่อให้เงินมัน double ไวๆแต่พอเราเข้าสู่ใกล้ๆจะเกษียณแล้วเนี่ยเราจะไป เออเสี่ยงแบบนั้นเนี่ยจริงๆมันก็ได้แหละ ถ้าเกิดว่าเราเรามีการแบ่งเงินดีๆ หรือว่าทำ money position ดีๆ แต่ผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้มันเป็นบรรยากาศที่เราต้องค่อนข้างชัวร์ประมาณนึงแล้วก็มั่นใจในกลยุทธ์ของเราที่จะไปถึงเป้าหมายได้ อันนี้ก็จะดีครับ เพราะว่าเงินก้อนใหญ่เนาะ สิบล้านเหมือนกัน ถ้าหายไปสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะสมมติล้านหนึ่งหายไปสิบเปอร์เซ็นต์เงินหายไปแสนหนึ่งสิบล้านหายไปสิบเปอร์เซ็นต์เงินหายไปล้านหนึ่ง ลบเท่ากันแต่ว่าความรู้สึกของเงินที่มันหายไปเนี่ยแสนหนึ่งกับล้านหนึ่งบางคนอาจจะรู้สึกต่างกันนะครับ โอเคเนาะ ต่อไปอันที่เจ็ดก็ไปทบทวนเนาะว่ามันมีทรัพย์สินอะไรไหมนะที่เราเคยสะสมมาเคยซื้อมาแล้วถือครองไว้อยู่เนี่ยนะมันไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อะอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่บางท่านเนี่ยอาจจะเคยซื้อไว้ตอนสมัยทำงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะเคยซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยไว้ที่ต่างจังหวัดบางคนเป็นวิศวกรเนี่ยไปทำงานที่แถวระยองแล้วก็ซื้อบ้านเอาไว้นะวันนี้แล้ววันนี้ปล่อยปล่อยเช่าแล้วก็วันนี้ไม่มีรายได้แล้วดูแลไม่ไหวมีคนเช่าอยู่แต่ดูแลไม่ไหวเออบางทีมันอาจจะเป็นภาระเราไหมอ่ะอันนี้ก็ก็อาจจะต้องดูดีๆว่าเออจะจะถือต่อไหมหรือจะขายดีนะหรือว่าบางทีแล้วเนี่ยอาจจะไปทำ ในลักษณะที่เป็น reverse mortgage ก็คือคล้ายๆว่าเอาบ้านเนี่ยไป เอ่อ turn เป็นเงินสดออกมาไปเข้าแบงก์แล้วก็ turn เป็นเงินสดออกมาก็เรียกว่า reverse mortgage ซึ่งเมืองไทยมีอยู่ประมาณสามเจ้าที่รับเป็น reverse mortgage นะแต่ถามว่าผลตอบแทนดอกเบี้ยเป็นยังไงบ้างก็คิดว่า เขาหักเราเยอะเหมือนกันนะก็ลองไปดูลองไปศึกษากันดูนะครับขอไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้ละกันแต่ว่าคร่าวๆก็คือลองไปทบทวนดูว่ายังมีทรัพย์สินตัวไหนไหมที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้บางทีเราซื้อคอนโดมาแบบเนี้ยนะเออปล่อยเช่าไม่ได้เลยนะถึงปล่อยปล่อยเช่าไม่ได้เลยอ้าวแล้วยังไงอ่ะมันไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือบางทีมีคนเช่าเนี่ยนะแล้วก็เราแก่ตัวขึ้นมันไกลบ้านอ่ะมันก็อาจจะดูแลไม่ไหว นะครับบางทีเนี่ยผู้เช่าออกไปครบห้าปี renovate ทีนึงเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็ลองทบทวนตรงนี้ดูนะครับแล้วก็อันที่แปดก็คือทบทวนภาระหนี้นะตอนนี้ยังมีหนี้ตรงไหนอยู่ไหมนะหนี้บ้านหนี้รถนะ หนี้บ้านส่วนหลักๆก็จะเป็นหนี้บ้านนะแล้วก็ ลูกของเราเนี่ยถ้าใครมีลูกเนี่ยก็ดูว่าลูกของเราเนี่ยณวันเกษียณเนี่ยลูกของเราน่าจะอยู่ประมาณไหนทำงานแล้วหรือยังหรือว่ายังเรียนอยู่อ่ะก็ลองไปดูดูนะครับแล้วก็อันที่เก้านะอยากจะให้ไปชวนนะทบทวน พอร์ตประกันชีวิตของเราดูนะว่าพอร์ตประกันชีวิตของเราเนี่ย เราเคยทำมาไว้ตอนสมัยหนุ่มสาวไว้หักลดหย่อนภาษีบางทีเอ่อผู้รับผลประโยชน์ยังเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่เลยนะวันนี้เราแต่งงานมีครอบครัวแล้วอะเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์หน่อยไหมนะอ่ะเราลองลองดูว่าไอ้ประกันสะสมทรัพย์ที่เราเคยทำเนี่ยนะเงินมันคืน ครบสัญญาเนี่ยเมื่อไหร่บางทีนะผมพบเยอะมากเลยนะว่าบางคนเนี่ยไปทำประกันสะสมทรัพย์ตอน เราๆประมาณสักสี่สิบกว่าพอพอดีเพิ่ง ครบสัญญาไปหักลดหย่อนภาษีไปซื้อเติมเพิ่มอีกเล่มนึงปรากฏว่าไอ้เงินก้อนนี้มันอาจจะมาไม่ทันใช้ในช่วงของหลังเกษียณก็เป็นไปได้เนาะอันนี้ก็ดูดีๆบางคนทำประกันแต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงว่าเงินมันพอทันใช้ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ประกันเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นเครื่องมือหนึ่งละกันแต่ว่าต้องอยู่ในตัวเลขปริมาณที่เหมาะสมนะไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปมากเกินไปเราจ่ายค่าปิดความเสี่ยงเยอะเกินไปแต่ถ้าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะช่วย leverage เงินเราได้ประมาณหนึ่งนะครับถ้าน้อยเกินไปก็ไม่ดีมันก็ใช้แรงเงินของเราเยอะเหมือนกันนะครับก็ดู balance กันดูดีๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเนาะพินัยกรรมนะครับก็ต้องเขียนได้แล้วเนาะว่าเออเราจะทั้งหมดเนี่ยเก้าข้อมันเป็นการคุยเรื่องของตัวเองนะแต่พอเราดูเก้าข้อเสร็จเราพบว่าเออเราเริ่มมีเงินเหลือแล้วอันนี้ก็จะเป็นคุยถัดไป next ก็คือคือเรื่องของการส่งต่อว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะแล้วก็มาดูพินัยกรรมดูซิเป็นยังไงกันบ้างเราจะเขียนให้ลูกกี่คนให้อะไรกันบ้างนะครับก็ประมาณนี้ฝากไว้สิบข้อพินัยกรรมถ้าใครเขียนไม่เป็นปรึกษาได้นะเออจริงๆเขียนไม่ยากเลยนะครับโอเค ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณปิงพูดดีแล้วก็อยากมาคุยกับผมมากยิ่งขึ้นเนาะจริงๆผมมีเปิด one on one private consult เนาะสำหรับคนที่อยากจะมาพูดคุยเนาะว่าแผนเกษียณของตัวเองเป็นยังไงบ้างอยากมา double check อยากมา confirm อยากมาหาคน confirm นะครับก็มาหาผมได้นะครับก็คือเราจะไปคุยกันนะครับว่าเนี่ยภาพเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งเลยขาดอยู่ทำยังไงนะวิเคราะห์พอร์ตการลงทุนพร้อมปรับสมดุลพอร์ตเราเข้าเรากำลังจะเข้าสู่ในช่วงของหลังเกษียณแล้วเนาะเราจะต้องมีการปรับสมดุลพอร์ตยังไงให้มันเข้าเป้ามากยิ่งขึ้นพร้อมกับ reflect พอร์ตการลงทุนด้วยว่าที่คุณถืออยู่เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างทำไมขาดทุนทำไมกำไรบางทีน่ะเราซื้อซื้อไปเนี่ยบางทีเราไม่รู้เลยนะว่าทำไมเราซื้อเนี่ยมาหาเหตุผลอีกทีเราก็ไม่รู้แล้วว่าทำไมเราซื้อหรือบางทีนะเราซื้อเรารู้เหตุผลหนักวันนั้นแต่พอเวลาผ่านไปมันไม่ได้ผลตอบแทนที่ ตัวเองคาดการณ์เอาไว้เนี่ย ก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เอ้ย ตกลงไอ้ที่เขาพูดว่าดีดีเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าเองเนี่ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็มาดูด้วยว่าตลาด context ณวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างผันผวน เราจะ ฝ่า ตรงนี้ให้มันรอดไปจนถึงเป้าหมายเกษียณได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปคุยเรื่องกลยุทธ์การลงทุนนะครับ แนวทางการ transition port แล้วก็สำหรับท่านใดที่เข้าสู่ช่วงสิ้นปีเนี่ยนะครับ หรือว่ายังไม่ถึงสิ้นปีเนี่ย แต่ว่าเริ่มเตรียมตัวสำหรับการวางแผนเกษียณแล้วเนี่ยก็มาปรึกษาผมได้นะครับ ปกติเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะครับ เราคุยกันชั่วโมงละ พันห้าร้อย บาทเนาะคุยผ่านซูมออนไลน์ หกสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยเราหลายคนบอกว่าเฮ้ยคุยกับคุณปิง คุณปิงจะมี มาขายของขายผลิตภัณฑ์เปล่าอย่าไม่มีนะ คือผมคิดว่า based on เนี่ยมันคือ by ที่คุณเป็นหลักก่อน คือคุย consult เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุยแล้วมันมันเกิด เอ่อไอเดียอะไรเกิด framework อะไรแล้วคุณรู้สึกว่าเออคุณจะไปทำการบ้านต่อเองก็โอเค อันนี้ไม่มีปัญหาให้ผมเป็น second opinion เป็น partnership กันได้หรือว่าบางคนรู้สึกว่าเอออยากให้ผมดูแลแบบ done for you เลยอะดูแลเต็มที่ก็อย่าไว้คุยกันต่อจากหลังทดลองปรึกษากันก็ได้นะครับ ก็สำหรับท่านใดถ้าสนใจสิทธิ์ครั้งแรกเนาะผมให้ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนาะสำหรับครั้งแรก ก็มาคุยกัน แล้วก็ให้แผนถอนเงินสามตะกร้าไปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไปประเมินนะ reflect กันว่าเออภาพหลังเกษียณของเราเนี่ยน่าจะเป็นยังไงบ้าง พอเราเห็นภาพ future ชัดเนี่ยมันจะกลับมาทำให้ภาพปัจจุบันชัดด้วย ผมค่อนข้าง เออเชื่อเรื่องนี้นะ คือถ้าเราเคลียร์ภาพอนาคตชัดเนี่ย มันจะทำให้เราเดินแบบมีจุดหมาย แล้วก็รู้ชัดเจนไม่ลังเลและไม่สงสัยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการลงทะเบียนเข้ารับคำปรึกษาเนี่ยก็ให้แอดไลน์ at Quinn Wealth นะ เห็นหน้าผม นะแล้วก็พิมพ์ keyword ว่า consult นะ พอพิมพ์ keyword consult เสร็จเนี่ยคุณจะได้รับข้อความที่เป็น auto message ให้ลงทะเบียนผ่าน Google Form นะชำระเงินอ่ะส่งสลิปมาปุ๊บพอส่งสลิปเสร็จเดี๋ยวผมกับทีมแอดมินเนี่ยจะนัดวันเวลาพูดคุย consult กันอีกทีหนึ่งพร้อมแนบรายละเอียดนะ ขั้นตอนการเตรียมตัว consult เนี่ยที่จะมาคุยกับผม หกสิบ นาทีเนี่ย เอ่อต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เพื่อให้การ consult หกสิบ นาทีตรงเนี้ยมัน powerful ที่สุดเกิด productive ที่สุดแล้วก็คุ้มค่าในเรื่องของเวลา แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายออกมาด้วยก็เรียกว่า เอ่อ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและกันนะครับ โอเค ไว้พบกันในวิดีโอหน้านะสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ